อย่าตัดผมเมียวเมียวนี่อย่าตัดผม สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับช่องคำนาง Story กับช่วงร้านเสริมสวยไทบ้านคำนางค่ะ ช่วงนี้วันนี้ตอนนี้เป็นการซอยผมลูกค้าบอกว่า ซอยผมให้แน่ ผมข่อยมันหนา มันหนักข่อยขี้คร้านสระข่อยสระแล้วมันน่าแห้งข่อยซอยเอาข้างๆให้ข่อยแน่ เอาเป็นสไลด์ข้างเด้อ แล้วก็ซับให้ข่อยบางๆแน่อ่ะจัดไปค่ะ เมื่อตกลงปรงใจเรื่องทรงผมกันเรียบร้อยเราก็เริ่มวิธีการตัดกันเลยจ้า ตัดนะคะ เราก็จะสไลด์ตรงข้างๆค่ะ วันนี้ลูกค้าบอกว่าขอเป็นแสกข้างด้วยค่ะ โอเคจัดไปค่ะ ในเมื่อแสกข้างผมด้านหนึ่งก็จะหนากว่าอีกด้านหนึ่งถูกต้องไหมคะ เรามาบรรเลงการตัดให้ทรงผมที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ หลังจากตัดแล้วนะคะ เราก็มีการตกลงโซเลกันว่าคุณลูกค้าคะถ้าตัดไปแล้วทรงนี้เวลามัดเนี่ยนะคะ ผมมันจะเป็นแบบว่ามันจะไม่ค่อยเป็นพุ่มเป็นพวงงามนะคะเขาก็บอกว่าโอเคยอมรับได้ แล้วข้างหน้าของคุณลูกค้าก็จะทิ้งปล่อยลงมาพลุงพลังทำให้คุณทำงานแล้วหงุดหงิดในการทำงานนะคะ เขาก็บอกโอเคยอมรับได้โดยใช้กิ๊บติดเอา หลังจากนั้นเราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ